เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยสามสิบหก สยบคลื่นลม ภายในแสงสลัวของสุสานชุดรบผลึกวิเศษ หลี่เหยาถูกทิ้งไว้ตามลำพังกับเศษซากชุดรบผลึกวิเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ชุด หลี่เหยารู้สึกว่าโลกทั้งใบกลายเป็นเรือโดดเดี่ยวที่ล่องลอยไปตามเกลียวคลื่นของทะเลที่เต็มไปด้วยดวงดาว และมันก็เป็นเพียงมดตัวเล็กๆ บนเรือโดดเดี่ยวไม่มีเรี่ยวแรงต้านทานการพลิกคว่ำขมำหงายของโลก มันลุกขึ้นยืน ร่างสั่นเทา กางแขนออกให้กว้างที่สุด พยายามรักษาการทรงตัว แต่ทันใดนั้นมันพบว่าโลกทั้งใบกำลังเอียงคว่ำไปทางซ้าย คนถลำไปทางด้านซ้ายโดยไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว พุ่งดิ่งเข้าไปในกองเศษซากชุดรบผลึกวิเศษ ราวกับตกลงไปในบ่อทรายดูด ซากชุดรบผลึกวิเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ชุดกลมกลืนมันลงไปอย่างสมบูรณ์ หลีเหยาอดไม่ได้ให้ร้องอุทานดังลั่น แต่หลังจากตั้งสติมองดูอีกครั้ง ก็พบว่าชุดรบผลึกวิเศษทั้งหมดยังคงอยู่ในสถานที่เดิม ไม่ใช่ว่าผู้อื่นลอยเข้ามาหามัน แต่เป็นมันเองที่ราวกับแมลงวันไร้หัว บินตุปัดตุเป๋เข้าหาซากชุดรบผลึกวิเศษเหล่านั้นเอง ระบบการทรงตัวของสมองถูกรบกวนอย่างสมบูรณ์ ข้ากระทั่งยืนให้ตรงยังทำไม่ได้ และหากนั่งลง ข้าก็จะอาเจียนออกมาทันที แล้วจะบำรุงรักษาชุดรบผลึกวิเศษได้อย่างไร ไม่ถูกต้อง หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ข้าไม่มีทางทำการบำรุงรักษาเสร็จสิ้นภายในหนึ่งเดือนแน่ และแม้ว่าจะทำสำเร็จจริงๆ ไหนเลยจะมีเวลาพอให้เรียนรู้ทักษะวิชาควบคุมชุดรบผลึกวิเศษอันใด หลังจากหนึ่งเดือน ข้ายังคงถูกผู้อื่นเชือดเฉือนเอาตามใจชอบในการประลองครั้งแรกอยู่ดี นี่อาจเป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงของหัวหน้าผู้ฝึกสอน ข้าจะไม่ให้เจ้าได้สมหวังแน่ ตัวอุบาทบัดซบ เช่นนั้น ขั้นแรกลุกขึ้นยืน อดทนให้ได้สามวินาที หลีเหยากัดฟันกรอด บนใบหน้าซีดขาวราวกระดาษ เห็นเส้นโลหิตเขียวปูดโปน มันร้องตวาดคำหนึ่ง ฝืนตัวลุกขึ้นยืนอย่างอาจหาญ และล้มคว่ำลงกับพื้นภายในครึ่งวินาที แต่มันยังคงทำแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ย่อท้อ สิบนาทีให้หลัง หลี่เหยาพยายามมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ครั้ง ไม่อาจยืนหยัดได้นานเกินกว่า สอง วินาทีแม้แต่ครั้งเดียว ใบหน้าปวมบวมปูด ทั่วร่างเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำดำเขียว เมื่อหลี่เหยาลุกขึ้นยืนอย่างดื้อรั้นเป็นครั้งที่ แปดสิบ ในที่สุดก็ทนไม่ไหว คนล้มหงายไปทางด้านหลัง ศีรษะฟาดกับช่วงหัวเข่าที่แข็งกระด้างของชุดรบผลึกวิเศษ ตง เสียงดังก้องกังวานอยู่ในสุสานชุดรบผลึกวิเศษเป็นเวลานานด้านหลังศีรษะของหลีเหยาเปียกชุ่มโชกโลหิตหลั่งไหลออกมาแต่หลีเหยาคล้ายไม่รู้สึกรู้สาดวงตาเบิ่งกว้างทอแววตื่นตะลึงไม่ช้าก็ส่องแสงวาววับด้วยประกายแปลกประหลาด เกิดอะไรขึ้น ทันทีที่ศีรษะกระแทกกับชุดรบผลึกวิเศษความรู้สึกวิงเวียนศีรษะดูเหมือนจะลดน้อยลง หลังจากพินิจพิจารณาอย่างระมัดระวังจนแน่ใจว่าไม่ได้รู้สึกไปเองอาการวิงเวียนศีรษะบรรเทาลงมากและความสมดุลกลับคืนสู่ร่างกายจริงๆในที่สุดมันก็ลุกขึ้นสูดลมหายใจลึกๆอย่างไรก็ตามหลังจากไม่รู้สึกหัวหมุนวิงเวียนเพียงชั่วขณะความรู้สึกนี้ก็ราวกับสัตว์ประหลาดที่ก้นเหวค่อยๆปีนกลับขึ้นมาเขมือบกลืนมันลงไปในความมืดอีกครั้งหลีเหยาจำต้องนอนลงเป็นคำรบสองมือมองเพดานและเริ่มขบคิดใคร่ครวญหลังจากนั้นสักครู่มันคลำหาชิ้นส่วนของชุดรบผลึกวิเศษที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นมันกะคะเนน้ำหนักในมือไม่เบาเกินไปและไม่หนักเกินไปตรงกับความต้องการของมันพอดีหลีเหยายกชิ้นส่วนของชุดรบผลึกวิเศษในมือพลันฟาดใส่ศีรษะของตนเองอย่างรุนแรง ตง ราวกับระฆังขนาดใหญ่ดังกึกก้องอยู่ในส่วนลึกของสมองหลีเหยาเจ็บปวดจนแยกเขี้ยวยิงฟันดวงตาหยีใบหน้าบิดเบี้ยวแต่อาศัยความเจ็บปวดรุนแรงที่เกิดขึ้นอาการวิงเวียนศีรษะหายไปและมันสามารถลุกขึ้นนั่งได้อีกครั้ง มีช่วงเวลาแห่งความปลอดโปร่งสบายอีกหลายวินาที ในสายตาของมันปรากฏรอยยิ้มที่คล้ายจะประกาศว่า แผนอุบายประสบผลสำเร็จในที่สุดมันก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวใดแม้ว่ามันจะเป็นเรือโดดเดี่ยวท่ามกลางท้องทะเลครั้งแต่นักเดินเรือมากประสบการณ์ก็สามารถเดินเหินอย่างสบายบนดาดฟ้าเรือที่เวียงโครงเครงไปมาตลอดเวลาเคล็ดลับก็คือการคาดคำนวณทิศทางระดับความรุนแรงและขนาดความกว้างของแรงกระแทกแต่ละครั้งในชั่วพริบตาที่เกิดการกระแทกขึ้นจากนั้นพวกมันจะใช้แรงเหวี่ยงที่เท้า เทียบกับในทิศทางตรงกันข้ามเพื่อหักล้างแรงกระแทกในทันที เช่นเดียวกันกับหลีเหยาโดยทั่วไปแล้วเมื่อศีรษะของคนผู้หนึ่งถูกกระแทกอย่างแรงพวกมันมักจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนและหัวหมุนวิงเวียนหรือที่กล่าวกันว่าสองหูลั่นอึงอนเห็นดาวทองระยิบระยับแต่หลีเหยาเดิมทีก็อยู่ในอาการหัวหมุนวิงเวียนสุดขีดอยู่แล้วกลับกลายเป็นว่าอาการวิงเวียนศีรษะระลอกที่สองซึ่งเกิดจากแรงกระแทกภายนอกกลับเข้าไปหักล้างกับอาการหัวหมุนวิงเวียนที่เกิดจากแถบแม่เหล็กทำลายสมดุลบังเอิญสร้างความสมดุลที่ละเอียดอ่อนชนิดหนึ่ง หลักการนี้เป็นเช่นเดียวกับกะลาสีที่มีประสบการณ์ซึ่งใช้แรงเหวี่ยงในทิศทางตรงกันข้ามเพื่อต่อสู้กับแรงเหวี่ยงของคลื่นลมในท้องทะเลและเป็นเหมือนกับกระสวยบินสองลำที่เร่งความเร็วมากกว่า แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ระหว่างกันและกันจะเห็นเพียงความเนิบช้าจนแทบหยุดนิ่ง ที่แท้เป็นเช่นนี้แถบเหล็กทำลายสมดุลไปรบกวนระบบควบความสมดุลในสมองของข้าอย่างสมบูรณ์ คิดลบล้างการรบกวนนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามข้าสามารถสร้างการรบกวนอีกรูปแบบหนึ่งก่อให้เกิดคลื่นความไม่สมดุลระลอกที่สองเมื่อคลื่นทั้งสองปะทะชนกันและหักล้างกันอย่างสมบูรณ์ระบบความสมดุลของข้าก็สามารถกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เมื่อรู้หลักการลีเหยาก็เริ่มทดลองทำดูมันสะบัดศีรษะอย่างรุนแรงด้วยระดับความเร็วอันน่าตระหนกการสะบัดศีรษะอย่างรุนแรงเกินไปจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะเนื่องจากสมองของมนุษย์นิ่มมากมันจะสร้างแรงเฉื่อยในระหว่างการเคลื่อนไหวความเร็วสูงโหมกระแทกกระโหลกศีรษะอย่างแรงนี่เทียบเท่ากับการหยุดอย่างกระทันหันของกระสวยบินแม้ว่ากระสวยจะหยุดนิ่งสนิทแต่ผู้โดยสารภายในก็จะถูกเหวี่ยงไปข้างหน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ แหวะ ลีเหยาสุดจะข่มกลั้นอีกต่อไปเริ่มอาเจียนอย่างหนักเนื่องเพราะมันล้มเหลวในการควบคุมความถี่ของคลื่นสมองดังนั้นแทนที่จะหักล้างซึ่งกันและกันกลับซ้อนทับจนทวีพลังกล้าแข็งกว่าเดิมราวกับระเบิดภายในสมองของมันโดยตรงทำให้มันล้มกลิ้งกับพื้นทันทีแต่ลีเหยาไม่เพียงไม่สลดหดหู่กับยิ่งตื่นเต้นลิงโลดมากกว่าเดิมเพราะนี่เท่ากับพิสูจน์ยืนยันการคาดเดาของมันว่าการรบกวนจากภายนอกสามารถส่งผลกระทบต่ออาการวิงเวียนศีรษะในสมอง ในเมื่อ ความคลื่นความวิงเวียนสามารถเพิ่มขึ้นได้แน่นอนว่าสามารถลดลงได้เช่นกัน เช่นนั้นก็มาลองกันต่อเลยข้าเห็นเคล็ดลับแล้วคราวนี้มาดูกันว่าผู้ใดจะหยุดข้าได้ หลังจากหนึ่งชั่วโมงทั่วร่างของหลีเหยามีบาดแผลใหม่เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ด จุดและรอยฟกช้ำอีก สองร้อยเก้า จุดมันในที่สุดก็เข้าใจคลื่นความถี่ของอาการหัวหมุนวิงเวียนทั้งยังบรรลุทักษะการสั่นสะเทือนสมองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแม้ว่ายังไม่อาจปลดปล่อยตัวเองจากอาการหัวหมุนวิงเวียนอย่างสมบูรณ์แต่อย่างน้อยยังสามารถคลายใจลงชั่วคราวและกัดฟันทนเพื่อลงมือทำงานได้การฝึกความสมดุลไม่ใช่สิ่งที่สามารถสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืนสมควรกลับคืนสู่สภาพเดิมภายในอีกหนึ่งชั่วโมงนี้แต่ไม่มีปัญหาข้าจะค่อยๆพัฒนาไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าตอนนี้มาเริ่มการบำรุงรักษาชุดรบผลึกวิเศษกันเถอะ หลีเหยาถูมืออย่างตื่นเต้นแทบไม่อาจทนรออีกต่อไปการซ้อมบำรุงอาวุธวิเศษนี้เป็นความสามารถพิเศษอันดับหนึ่งตลอดกาลของมันอย่างไรก็ตามหลังจากตรวจสอบชุดรบผลึกวิเศษที่ถูกทิ้งล้างหนึ่งร้อยสี่สิบหกชุดอย่างละเอียดมันพบว่าสถานการณ์ค่อนข้างยุ่งยากอยู่บ้างสิ่งที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนเหมาเฟิงทิ้งไว้ให้แก่มันเป็นเศษขยะที่ยิ่งกว่าเศษขยะเสียอีกชุดรบผลึกวิเศษยอดอาวุธวิเศษในหมู่อาวุธวิเศษในขณะเดียวกันก็มีความละเอียดอ่อนและแม่นยำสูงมากแต่ซากชุดรบผลึกวิเศษที่อยู่เบื้องหน้ามันเหล่านี้ชิ้นส่วนสำคัญทั้งหมดรวมถึงเตาปฏิกรณ์ผลึกวิเศษแรงอัดสูงพิเศษล้วนถูกถอดออกไปจนเกลี้ยงเกลาหลงเหลือเพียงโครงร่างเปล่าๆเท่านั้นหากเปรียบเทียบกับซากศพเท่ากับว่ากล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่ละเอียดที่สุดเส้นเลือดโครงข่ายเส้นประสาทรวมไปถึงหัวใจและอวัยวะภายในทั้งหมดล้วนถูกชำแหละออกไปกลายเป็นเพียงโครงกระดูกกลวงเปล่าแต่กระนั้นในเรื่องของความซับซ้อนยังคงเกินจินตนาการของหลีเหยาทว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับมันในแผ่นหยกที่เหมาเฟิงทิ้งไว้ให้มีแผนผังโครงสร้างและคู่มือการบำรุงรักษาทั้งหมดอยู่แล้ว หลีเหยาไม่จำเป็นต้องซ่อมแซมหรือดัดแปลงอันใดเพียงแค่รื้อออกมาทำความสะอาดและประกอบเข้าไปเหมือนเดิมอาจต้องใช้เวลามากพอสมควรแต่ไม่ถึงกับยากลำบากจนไม่อาจทำได้จุดสำคัญคือชุดรบผลึกวิเศษเหล่านี้ได้ถูกทิ้งไว้นานเกินไปชิ้นส่วนต่างๆสึกกร่อนขึ้นสนิมจนแทบหมดสภาพนี่ไม่ต่างจากโครงกระดูกที่เน่าเปื่อยผุพังอยู่ในหลุมฝังศพมานานหลายสิบปีผุกร่อนจนถึงที่สุดเศษขยะมากกว่าหนึ่งร้อยกองที่ถูกทิ้งไว้นานหลายสิบปีไม่เคยมีผู้ใดเหลียวแลบำรุงรักษากลับต้องการให้มันใช้กำลังของตนเองเพียงลำพังทำการบำรุงรักษาให้เสร็จสมบูรณ์ เศษขยะเหล่านี้เป็นชุดรบผลึกวิเศษเสียที่ไหนกันนี่เป็นเพียงกองเต้าหู้เหม็นที่ย่ำแย่ยิ่งกว่าเศษขยะที่ข้าพบในสุสานของวิเศษเสียอีกหากเปลี่ยนเป็นนักหลอมสร้างธรรมดาผู้หนึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาสาระอันใดจากกองเศษเหล็กทองแดงที่ผุพังเหล่านี้แต่ในเมื่อเป็นข้าก็ได้แต่ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถเท่านั้น หลีเหยาขบกรามกรอดสุดนั่งขัดสมาธิท่ามกลางกองเศษซากชุดรบผลึกวิเศษนับร้อยดวงตาพริมหลับลงเล็กน้อยจิตวิญญาณท่องลึกไปในอาณาจักรสมองในส่วนลึกของจิตใจมันต้นไม้ความทรงจำของโอเยจือเปล่งแสงหลากสีสันสุขใสเรืองรองสำนักร้อยหลอมเมื่อสี่หมื่นปีที่แล้วเป็นผู้นำของสำนักหลอมสร้างทั้งมวลแน่นอนว่าต้องมีเคล็ดวิชาลับในการซ่อมบำรุงอาวุธวิเศษอันอัศจรรย์พันลึกมากมาย ในสำนักร้อยหลอม ลูกศิษย์ระดับต่ำยังไม่มีคุณสมบัติที่จะทำการหลอมสร้างอย่างเป็นทางการ พวกมันจะต้องทำหน้าที่เป็นข้ารับใช้ หรือผู้ช่วยซ่อมบำรุง ทำงานบำรุงรักษาอาวุธวิเศษอยู่นานหลายปี แม้แต่โอเยจือเองในช่วงเริ่มต้นก็ยังต้องใช้เวลาหลายปีทำงานบำรุงรักษาอาวุธวิเศษอย่างหนัก ในสมัยโบราณมีเครื่องมือบำรุงรักษาอาวุธวิเศษไม่มากนัก ทุกอย่างแทบจะต้องขัดฝนด้วยมือเปล่า ในจำนวนชิ้นส่วนหน่วยความจำจำนวนมากของโอเยจือมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงรักษาอาวุธวิเศษอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งถูกหลีเหยากลืนกินเข้ามาเป็นเวลานานแล้วเพียงแต่ว่าหลีเหยาในอดีตไม่เคยมีสถานที่ให้ใช้งาน จึงไม่เคยทำการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียด แต่ยามนี้หลังจากเฝ้าดูการทำงานบำรุงรักษาอาวุธวิเศษหลายร้อยครั้งของโอเยจือ ในไม่ช้ามันก็นำพาสติของตัวเองทับซ้อนเข้าไปในร่างของโอเยจือ สัมผัสรับรู้ความละเอียดอ่อนของศาสตร์วิชาบำรุงรักษาอาวุธวิเศษในสมัยโบราณ หลังจากผ่านการฝึกฝนเช่นนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลีเหยาขายคว้าได้บางสิ่งบางอย่าง มันเลือกชิ้นส่วนหน่วยความจำอีกชิ้นหนึ่ง เข้าไปที่ชั้นแรกของหอหลอมสวรรค์เสาะพบคัมภีร์ลับที่เรียกว่าเจ็ดเคล็ดซ่อมคม เริ่มศึกษาอย่างละเอียด เจ็ดเคล็ดซ่อมคม เป็นเคล็ดลับเบื้องต้นในการบำรุงรักษาอาวุธวิเศษของสำนักร้อยหลอมในคัมภีร์เต็มไปด้วยเคล็ดลับวิธีการกำจัดสนิม วิธีการทาน้ำมัน วิธีการซ่อนประกายของค่ายกล วิธีการผสมน้ำมันบำรุงรักษาหลายพันตำรับ ทุกสิ่งที่สามารถจินตนาการได้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาอาวุธวิเศษล้วนมีอยู่ในนั้น เคล็ดลับส่วนใหญ่ในคัมภีร์เล่มนี้ล้วนสูญหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตั้งแต่ สี่หมื่น ปีที่แล้วลีใหญ่อาศัยเคล็ดวิชาสื่อสารกระแสความคิดในยุคสมัยใหม่ ทำการดูดซับความลับอันประเมินค่ามิได้ของเจ็ดเคล็ดซ่อนคม ราวกับปลาวาฬยักษ์กลืนน้ำ ถึงกระนั้นมันยังต้องใช้เวลากว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนในหอหลอมสวรรค์ กว่าที่จะสามารถเรียนรู้ภูมิปัญญาในด้านการซ่อมบำรุงอาวุธวิเศษอันกว้างใหญ่ ดุจมหาสมุทรจนหมดสิ้น จากนั้นมันเลือกชิ้นส่วนหน่วยความจำในช่วงการบำรุงรักษาอาวุธวิเศษของโอเยจืออีกครั้ง และทดลองใช้วิธีการใหม่ที่เพิ่งเรียนรู้มา วนเวียนทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายร้อยรอบ ในที่สุดศาสตร์วิชาอันลึกล้ำซับซ้อนจากอดีตการก็รวมก็หลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณของมันอย่างสมบูรณ์ ยิ่งกว่าโอเยจือเมื่อครั้งกระนูนเสียอีก รอจนหลีเหยาหวนกลับมาด้วยความพอใจอย่างเปี่ยมล้น เวลาในความเป็นจริงก็ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คราวนี้ในสายตาของมันกองเศษเหล็กเศษทองแดงที่เต็มไปด้วยสนิมกองเดิมกับเปล่งประกายที่ผิดแผกแตกต่างออกไปจากเดิมในระดับชั้นที่คนธรรมดาทั่วไปไม่อาจสัมผัสถึงมันคล้ายว่าได้ยินเสียงนักรบเหล็กผู้เหี้ยมหาญเหล่านี้กำลังแผดเสียงคำรามสถานฟ้าสะเทือนดิน แม้ว่าพวกเจ้าจะสิ้นชีพไปแล้วข้าก็จะให้พวกเจ้าได้รับศักดิ์ศรีที่พวกเจ้าสมควรได้รับพวกเจ้าในฐานะวีรบุรุษสมควรถูกจัดวางอย่างสง่าผ่าเผยในพิพิธภัณฑ์สงครามเพื่อให้ทุกคนได้รู้ถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่พวกเจ้าเคยกระทำแทนที่จะมาเน่าเปื่อยผุพังเงียบๆในสุสานเช่นนี้ หลี่เหยาใส่แผ่นหยกลงไปในสมองกลผลึกวิเศษทางหนึ่งศึกษาคู่มือการบำรุงรักษาอีกทางหนึ่งเริ่มยืดเส้นยืดสายไปพร้อมกันเสียงข้อต่อกระดูกรั่นเกลียวกราวอย่างทรงพลังนิ้วมือทั้งสิบคล้ายกลับกลายเป็นมังกรหิวโหยสิบตัวเริ่มคำรามเบาๆในลำคอจากนั้นมันเลือกหยิบเครื่องมือซ่อมบำรุงรักษาที่ต้องการหลี่เหยาเดินตรงไปอย่างซากชุดรบผลึกวิเศษชุดแรกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมสำรวม